สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่า สิ่งที่คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ เอารัดเอาเปรียบคุณ ไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาจะต้องเจอคืออะไรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นพลังงานมวลรวมนะคะ เป็น พลังงานโดยภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ อะไรดีรับไว้ อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะคะ ขอให้เน้นไปที่การใช้สติและปัญญาในการรับชมรับฟัง แล้วก็ รับ guidance นะคะนำไปปรับใช้ในชีวิตเพื่อพัฒนาชีวิตและจิตวิญญาณ เราจะไม่ สาปแช่งใครนะคะ แต่เราจะมาเช็คเฉยๆนะคะว่า สิ่งที่คนที่เคยทำไม่ดีกับเราไว้นะคะ กับคุณทั้งหลายไว้ คนที่เคยเอารัดเอาเปรียบ คนที่ไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ สิ่งที่เขาจะต้องเจอคืออะไร ต้องก็สัมผัสถึงความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจมากๆนะคะ โอเค อันดับแรกก่อนเลย คุณจะได้รับ เขาเรียกว่าการพิสูจน์อะว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ คุณเป็น เนื้อแท้ เป็นคนดี คุณอะใสสะอาด คุณบริสุทธิ์และบริสุทธิ์ใจนะคะ อันดับแรกคือคุณได้รับความยุติธรรม แล้วคุณจะสงบนิ่งมากขึ้นด้วยนะ จากที่ แบบโกรธเกลียดเครียดแค้นใจ ในสิ่งนี้มาก่อนที่ไม่ได้รับความยุติธรรม มันจะมีความหวังมีศรัทธาเกิดขึ้นในตัวคุณ คุณจะได้รับการหล่อเลี้ยงนะคะ โอเค พลังงานตอนเริ่มมึนๆหัว ใครบางคนอาจจะเข้ามาเจรจากับคุณนะ คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณนะ ในบางกรณีเนี่ยเขาอาจจะมีการมาเจรจา โดยเฉพาะเจรจาในเชิงของทางพาณิชย์อะ เรื่องของการแลกเปลี่ยนกัน หรือการแบบ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการงานค้าขายเนี่ย จะมีเรื่องการคุยกันเรื่องของ ตัวเลขหรือข้อแลกเปลี่ยน ด้วยนะคะ จง ใช้สติปัญญานะ ใช้ความสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดของคุณนะแล้วก็ความสงบนิ่ง อันนี้เป็นภาพพระพุทธเจ้าอ่านหนังสือนะ นี่แหละ คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีกูรู มีผู้รู้นะคะ แตงกวาว่าหลายๆกรณีอ่ะ เขาสำนึกผิดนะเขาถึงจะเข้ามาเจรจากับคุณ อันนี้ถือว่าดีกว่าที่เขาจะต้องไปรับกรรมอะไรที่มากกว่านี้นะ พระศิวะปกปักรักษาคุณอยู่ แล้วตอนนี้สิ่งที่แตงกวาเปิดอยู่นะคะเป็นเพลงเป็นมันตราเป็นคลื่นเสียงของพระศิวะ ไม่มีเหตุบังเอิญเลย พระศิวะมาเพื่อปัดเป่า ขจัดทำลายความชั่วร้ายความชั่วร้ายทั้งหลาย เพราะว่าท่านก็คือเทพแห่งชีวิตและเทพผู้ทำลาย ทำลายสิ่งไม่ดีทำลายความชั่วร้าย และจะทำให้คุณเกิดความสงบในจิตใจ คุณอาจจำเป็นจะต้องทำโยคะภาวนาทำสมาธิหรือจะออกกำลังกายด้วยการ ทำโยคะก็ได้นะคะ ฟื้นพลังชีวิตของคุณด้วย เวลาที่มีคนทำไม่ดีกับเราอ่ะเราจะเหมือน พลังชีวิตเราถูกบั่นทอนถูกลดทอนออกไป เพราะเขามาทำตัวมีอำนาจเหนือเราหรือเราได้อนุญาตให้เขามีอำนาจเหนือเราด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย มันจะมีจังหวะของการที่เราจะรู้สึกแบบ พลังชีวิตถดถอยหรือเหมือนโดนดูดวิญญาณอะประมาณนั้นหรือปวดหัวประมาณนั้นนะคะ คุณจะฟื้นตัวขึ้น <laughs> ไพ่ตอกย้ำคุณจะฟื้นตัวขึ้นจะคล่องตัวขึ้น แล้วก็ คุณเปรียบเป็นดังทหารเอกนะ ดังนั้น คุณจะได้รับความยุติธรรมต้องก็บอกได้เลยว่าคุณจะได้รับความยุติธรรม อยากรู้ว่าเขาจะได้รับผลอะไรแต่ตังกวาเชื่อว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ใจดีอะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะอวยพรให้คุณได้รับความยุติธรรมดังนั้นค่อนข้างเป็นไปในทางที่ว่า ฝ่ายตรงข้ามอ่ะเขาจะมาเจรจากับคุณ แล้ว คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ โอ้ พระศิวะออกมาอีกหนึ่งใบ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว แต่เป็นคนละภาพกันนะคะแต่เป็นพระศิวะ ซึ่งทำภาวนาสมาธิอยู่บน ยอดเขา ซึ่งเต็มไปด้วย หิมะบ่งบอกถึงอะไรที่มันหนักแล้วมันเป็นอุปสรรคมันหนาวเหน็บอะ แต่มีความสงบสุขมากๆนะคะ โอ้โหนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะเปิดคลื่นเสียงพระศิวะอยู่ แตงกวาขอดูหน่อยซิคนที่ ทำไม่ดีกับคุณเขาจะได้รับอะไรบ้าง แตงกวาว่าเทพอวยพรน่ะพระศิวะอันดับแรกเลยอ่ะ ท่านจะดึงดูดให้คนนั้นจะต้องรับ สิ่งที่เขาคู่ควรที่ต้องได้รับ หรือทำให้เขากลับใจแล้วมาคุยกับคุณมาเจรจากับคุณมาแลกเปลี่ยนในสิ่งที่มันคู่ควรเหมาะสมเดี๋ยวแตงกวาจะใช้ไพ่วจนะสุภาษิต มาดูหน่อยสิคะ ขอมาดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะ อยากรับรู้ในสิ่งที่เขาจะต้องได้รับ เขาจะได้รับผลกรรมอะไรไหม เอาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเหมือน it's meant to be อ่ะมันจำเป็นจะต้องเกิดมันเป็นสิ่งที่เหมือนจำเป็นจะต้องเกิด เป็นไพ่แบบคู่เคียงเรียงหมอนนะ <laughs> ดังนั้นมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดอ่ะ เหมือนกับ กรรมสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าคุณเป็นคู่ perfect match กันไม่ได้หมายถึงจะต้องเป็นคู่กันอย่างนั้นนะ ไม่ได้หมายถึงด้านความรักด้วยนะคะจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่แต่จะหมายถึง การที่เหมือนเป็นไม่มีเหตุบังเอิญ เป็น perfect match ที่เหมือนกับเขามาแสดงอำนาจเหนือคุณคุณยอมที่จะให้เขามีอำนาจเหนือคุณ หรือคุณเคยอนุญาตให้เขามาทำร้ายจิตใจหรือกายจิตใจจิตวิญญาณของคุณมันเลยเป็น perfect match สะท้อนซึ่งกันและกันให้คุณได้ผ่านบทเรียนนี้เช่นเดียวกัน เขาด้วยนะ แต่เขาจะตื่นรู้เมื่อไหร่ก็เท่านั้นแหละ ไม่ต้องห่วงตอกย้ำเรื่องบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ถ้าคุณคิดดีทำดีพูดดียังไง คุณได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะ แตงกวาว่าตัวคุณเองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณและพระศิวะเอ่ยพระพุทธเจ้า พระแม่คงคาเอ่ยที่ออกมาชำระล้างคุณ มีความเมตตาสูงมากๆหรือแม้แต่ พระหนุมานนะคะ ที่เป็นทหารเอกเนี่ย เมตตาทั้งคุณและคู่กรณีของคุณมากๆนะคะ ดังนั้นเอาว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ตอบแทนหรือชดเชยที่สมน้ำสมเนื้อไม่ว่าจากเขาเองที่เขาจะตื่นรู้แล้วมาเจรจามาคุยกับคุณแล้วตอบแทนคุณหรือชดเชยชดใช้ให้คุณอะ อย่างสมน้ำสมเนื้อในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะคะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ หรือต่อให้เขาไม่เข้ามาคุณก็จะได้รับสิ่งที่ตอบแทนหรือชดเชยอะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ดีนะคะ เขาแต่คุณจะต้องระวัง เพราะว่าเขาอะจะมีเล่ห์เหลี่ยม นะ แล้วอาจจะเป็นนกสองหัวด้วย อาจจะพูดอย่างทำอย่าง หรือเคยเป็นคนแบบนั้น หรือแสดงออก หน้ากับหลังไม่เหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังอ่ะขอดูอีกสักหนึ่งใบใต้สำรับ แต่ยืนยันไม่ต้องห่วง เพราะคุณจะได้ล้วงคองูเห่าค่ะ คุณจะได้ล้วงคองูเห่า เขาจะต้องเผยไตออกมาแน่นอนนะคะ อย่างน้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ ความจริงถูกเปิดเผยแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะได้รับแน่นอนนะคะ
ท่านใด
สนใจดูดวงส่วนตัวบำบัดโคชชิ่งก็แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย